คราวนี้มาดูข้างในบ้างเกียร์โฟ สังเกตว่ารุ่นนี้ มันจะใช้โซ่เห็นไหม จะใช้โซ่ โซ่เป็นตัวปั่นแล้วมีก้ามปู ก้ามปูเป็นตัวดึงมอเตอร์อยู่ด้านนอกดึงตรงนี้เป็นดึงขึ้นดึงลงแต่ถ้าบางรุ่นมันจะใช้เป็นการหมุนบิดบิดหมุนหมุนเป็นเกลียวเกลียวมันจะเตะก้ามปูขึ้นลง แต่นี่ใช้การดึง นี่ปิ้นล็อกเป็นตัว ถ้าปิ้นตัวนี้มันสึกเป็นรวมมันก็ระยะมันก็ไม่สุด และอีกอันนึงคือ สังเกตดีๆไอ้รุ่นที่ใช้โซ่เนี่ย มันจะมีไอ้เนี่ย เห็นไหม เนี่ย สังเกตดีๆนะมันจะมีนี่ แล้วเป็นปั๊มปั๊มจะดูด นี่นี่ มีกองเห็นไหม มีกองของกลวยไหมเนี่ยบี้เลยไหม เนี่ยบี้ มันบี้ทำไมถึงบี้เพราะมันความหนืดของน้ำมัน น้ำมันมันหนืดเกินไปเนี่ยนี่เขาใช้เบอร์เบอร์โหเบอร์เก้าสิบหรือร้อยสี่สิบวะเนี่ย เก้าสิบหรือเปล่าเนี่ย มันมีปั๊มปั่น ปั๊มปั่นมันจะดูดน้ำมันอัดมาฉีดมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงโซ่เลี้ยงโซ่แล้วก็เลี้ยงชุดเฟืองเกตว่ามันไม่ใช่แบบรุ่นเก่ารุ่นเก่าที่ว่าเป็นเฟืองกับเฟืองขบกันอ่ะ และใช้มือ ใช้มือดันดันก้ามปูอ่ะ ใช้บังคับเปลี่ยนเกียร์โฟด้วยด้วยมือด้วยก้ามปูอ่ะรุ่นถ้ารุ่นนั้นมันใช้เบอร์เก้าเบอร์เก้าสิบได้ แต่รุ่นเนี้ยรุ่นใหม่มาที่ใช้มอเตอร์แรงกำลังกำลังของมอเตอร์ตัวแค่เนี้ย เฟืองแค่นี้แล้วเฟืองเป็นพลาสติกเนี่ย เฟืองพลาสติกด้วยเฟืองทดเฟืองต่อเป็นพลาสติกด้วย อันนี้ก็ทองเหลืองโอกาสที่รูดมีสูงมากถ้ามันใช้กำลังหนืดเกินถ้ามันการเคลื่อนตัวการเคลื่อน เคลื่อนขึ้นลงหรืออะไรก็ช่างแล้วก็การหมุนมันไม่ใช่ให้เฟืองขบกันมันใช้โซ่โซ่สะพานซึ่งเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างเงี้ยแรงเสียดทานมันย่อมมีสูงอุณหภูมิความร้อนย่อมเกิดแน่ มันก็เลยเอาเนี่ยเอากองเอาปั๊มมาดูดดูดดูดน้ำมันอัดฉีดฉีดเข้าพวกชุดโซ่ ชุดเฟืองต่างๆเพื่อเลี้ยงตรงนี้จะเป็นทองแดงเป็นเฟืองดอกหยอกเฟืองมันเอกเรียกคนพันเกียร์ เป็นตัวเพิ่มเพิ่มความเร็วช้าหรือเร็วเวลาขับสี่ช้ามันก็จะตัวนี้ก็สับปุ๊บมันจะล็อกให้ช้ามันจะหมุนช้า มันจะโหลดลงช้ากำลังจะได้ ถ้าอยากเร็วปกติมันก็สับลายตัวนี้ไม่เกาะตัวนี้ตัวนี้จะไม่เกาะตัวไหนจะไม่เกาะ เกาะตัวนอกอันนี้อันนี้อยู่ที่พวกขับขับสอง เนี่ยโอ้โหเป็นวันซ้อมมันคือ มันมันฝืดแต่มันมันมายากแล้วแต่ปกติมันดันกึกกับมาแล้วลื่นๆอันนี้มันฝืด เนี่ยมันเลยเล่นสักบิดเลย มันขัดไงไม่เอาเข้าไม่ได้มันมอเตอร์พอรอบมันไม่ได้ปั๊บ ถ้ารอบอะไรวะเนี่ย บินรอบ ถ้ารอบมันไม่ได้ปุ๊บ นี่ก็เข้าต่อแก๊กเนี่ยมือมือคอยไปการยิงมือดันปึ๊กก็ลงแล้วหาจังหวะเฟืองให้ได้อันนี้โอ้โห ว่าไม่มอเตอร์มันดึงมอเตอร์ไม่ไหวมอเตอร์ล้าหรือไงมันมันไม่หามันไม่เข้าไม่เข้าที่บางทีก็เข้าที่ไม่เข้าน้ำมันมันหนืดเกินเนี่ยเนี่ยดูสังเกตง่าย กองฝักบัวเนี่ยมันบี้เลยเนี่ยมันบี้เลยมันดูดบี้เลยเนี่ยรอยดูด อ่ะ มันหนืดเกินไป แล้วมันมีกองไว้เพื่อเข้าปั๊ม มันไม่ใช่เราลื่นเฉยมันมันเอาไปเลี้ยงฉีดเนี่ยเป็นปั๊มอย่างนี้เกียรติเกียรติ ดันบุ๊กบุ๊กไหม บุ๊ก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  โอ้ยโอ้ยนี่บุ๊กเว้ย นี่ไหม เป็นปั๊มข้างในปั๊มอัดน้ำมันฉีดปึ๊บปึ๊บ เข้ารูออกตรงนี้แต่ถ้าหมุนย้อนปึ๊บมันก็ดันปึ๊บ มันน่าจะฉีดเข้าไป อันนี้เป็นตัวปรับแรงดันน่ะท่อน้ำมันมันต้องลงไปข้างล่างนู่นแหละ นี่ดูดเข้ามันต้องอัดไปเนี่ย มันต้องอัดไปในรูแหละ เนี่ยออกรูเนี่ย อัดออกรูเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ย เพื่อไปเลี้ยงชุดนี้เนี่ย ไอชุดเฟืองพวกเนี้ยให้มันลื่น แต่นี่มันหนืดเกินไปใช้เกรดน่าจะใช้เกรดเกรดเดียวน้ำมันเกียร์ธรรมดา เบอร์สี่สิบประมาณนี้แหละ ถ้ามันก็ใช้เป็นน้ำมันเกียร์ออโต้เหมือนฟอร์ดฟอร์ดจะใช้เกียร์น้ำมันเกียร์ออโต้ใส่เลยแหละ แก๊สรุ่นทีใส่ถ้าเป็นฟอร์ดนะแล้วก็ใช้โซ่เหมือนกันนี่แหละฟอร์ดก็ลักษณะคล้ายกันมีปั๊มเหมือนกันแต่ปั๊มปั๊มของฟอร์ดจะอยู่ที่แกนในนี้เดี๋ยวพัดในนี้แต่นี่มันแยกปั๊มต่างหากเลย มีฝักบัวดูดปูด อัดเข้าไปนี้ออกรูนี่ เอาโผล่เนี่ยออกรูเข้านี่เพื่อมาเลี้ยงฉีดพวกนี้ แล้วก็เลี้ยงโซ่พวกนี้ด้วย มันก็เลยมันต้องลดอุณหภูมิความร้อนด้วยเดี๋ยวถ้าว่ามันเหนื่อยเกินไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ มันมีรอยไหม้ไหม เนี่ย ไม่รู้ก็ใช้เบอร์อะไรกันแต่ผมว่ามันไม่น่าใช่เบอร์นี้มันเพราะมันถ้ามีกองนะแต่บนมีกองเอาเบอร์เก้าสิบใส่มันจะมีกองหรือเกียร์เกียร์ธรรมดาที่ว่าใส่เบอร์เก้าสิบมันมีกองด้วยหรือ เกียร์ผูกมีกองไหม มีปั๊มเลี้ยงไหมไม่มีนะ ถ้ามีกองมีปั๊มอัดเลี้ยงฉีดลายพวกนี้ลายฉีดฉีดเลี้ยงพวกเฟืองพวกนี้ซิงเมดอะไรพวกนี้มันน่าจะเป็นเบอร์ใสกว่านี้ไม่ใช่เบอร์เก้าสิบแน่เนี่ยโอ้โหเป็นวันตอมหึงเลยเหม็น อ่า ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเติมเบอร์อะไรก็แล้วแต่ท่านอยากเติมอะไรก็เติมไปเถอะแต่ผมจะเป็นรถผมผมไม่เติมเบอร์นี้ผมจะเติมเบอร์แค่เบอร์สี่สิบพอละ ไอ้หอนไม่หอนหรอก ก็เหมือนเหมือนเกียร์ธรรมดาแล้วถ้าหอนหอนไปแล้ว แต่นี่หนืดหรือมันไม่ใช่เฟืองท้ายนะเบอร์นี้มันใช้แบบเฟืองท้ายนะ เฟืองท้ายมีอะไรมีใบสีมีเฟืองเลยหมู จอกจอกอันนี้มันมีมีคอมเมดมีตัวทองแดงข้างในมีทองเหลือง นี่แหละกลัวมันจะไหม้ เนี่ยลูกปืนของนกอ่ะ เนี่ยดับปีเลย อืม ว้ายเป็นมึนหัวโอเครู้เรื่อง